และเป็นผู้ที่อธิบายอัลกุรอาน ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้อยคำของท่านอิบนุอับบาสในการอธิบายอัลกุรอานเนี่ยถือว่าสุดยอดที่สุดแล้ว ท่านถูกข้อกล่าวหาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านลองเอามาดูซิว่ามีหลักฐานใดบ้าง ที่อะไร ที่ให้มนุษย์เนี่ยตัดสิน ท่านอิบนุอับบาสพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านยกโองการที่อยู่ในซูเราะตุนนิสา วะอินคิฟตุมชิกากะบัยนิฮิมาฟะบะอะซูฮะกะมันมินอะฮลิฮิวะฮะกะมันมินอะฮลิฮา อิยูรีดาอิสลา นี่คือโองการหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เพื่อที่จะตอบโต้กลุ่มคอวาริจ เพราะมีโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าหากว่าพวกท่านทั้งหลาย เกรงว่า จะมีการขัดแย้งกันระหว่างฉันสามีภรรยา จะต้องเอากรรมการหมายถึงเอาคนที่ตัดสิน จากฝั่ง ผู้หญิงแล้วก็ฝั่งผู้ชายมาตัดสิน โองการนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบ่งบอกอะไรบ่งบอกว่ามนุษย์เนี่ยมันจะต้องเอาอะไร จะต้องเอาคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาตัดสิน มนุษย์ จะต้องเอาบทบัญญัติของอัลลอฮ์มาตัดสิน จะต้องเอาบทบัญญัติของอัลลอฮ์และทำความเข้าใจบทบัญญัติของอัลลอฮ์และมาตัดสินระหว่างความขัดแย้งฉันสามีภรรยาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านดังนั้นโองการนี้เป็นการตอบโต้กลุ่มคอวาริจที่บอกว่าลาฮุกมะอิลลัลลอฮ์ไม่มีการตัดสินเว้นแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากลุ่มคอวาริจพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน กุลลามาคอรจะกอรนุนกุเตีย ทุกทุกยุคทุกสมัยเมื่อเวลาโผล่หัวออกมาเนี่ยจะถูกปราบปราม นี่คือหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยืนยันว่า ไม่ว่ายุคใดก็ตาม เมื่อเวลาคอวาริจออกจากยุคหนึ่งยุคใดจะถูกปราบปรามพี่น้องอันเนื่องมาจากอะไรอันเนื่องมาจากความสุดโต่งผู้คนรับไม่ได้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านใครที่มีแนวความคิดของกลุ่มคอวาริจ บั้นปลายของเขา พังกับพัง ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะด้วยกับหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่กล่าวว่า ทุกยุคทุกสมัยถ้าหากว่าโผล่ออกมาแนวความคิดของกลุ่มคอวาริจกูเตีย จะถูกตัด หมายถึงจะถูกล่า จะถูกปราบปราม ท่านนบีได้กล่าวว่ากลุ่มคอวาริจเนี่ย มันจะยังคงผุดออกมาเรื่อยๆจนกระทั่ง ดัจญาลออกพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านดังนั้นกลุ่มที่อันตรายที่สุดที่ออกมาจากแนวทางของเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือบรรดาคอวาริจ และผู้ที่อะไรมีแนวความคิดของกลุ่มคอวาริจมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่ว่าจะกลุ่มมุอ์ตะซิละห์ก็เช่นเดียวกัน